ก็เชื่อมั่นว่าคุณทักษิณหรือคุณหญิงอ้อไม่ประสงค์ให้ลูกสาวต้องมาโดนข้อหาแบบนี้หรอกตอนนี้คนพยากรณ์ว่าอายุรัฐบาลเนี้ยสั้นอยู่แล้ว แล้วส่วนใหญ่ก็ให้น้ำหนักด้วยว่าสั้นกับรัฐบาลเศรษฐาพอเนื่องจากเป็นการข้ามขั้วเนี่ยแล้วมันเป็นการเหมือนเสียสัตว์อะ มารวมพลคนเสียสัตว์อะไอ้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเสียภาพในเรื่องของ เสียสัตว์เพื่อชาติแล้วแต่ไอ้ปัจจัยภายนอกเนี่ยที่จะมาจัดการเนี่ยมันใช้มือของคนไม่กี่คนขององค์กรอิสระมันก็จัดการได้แล้วมันเหนื่อยกว่านายกเศรษฐาถ้าท่านทักษิณไปก่อน มันเหมือนว่ารัฐบาลจะไม่เจ๊งแต่จริงคือเจ๊งเพราะว่า แบ็คไม่มีกองหลังไม่มี
แล้วก็มีการปรามาสว่ายังไงท่านนายกก็หนีไม่พ้นเงาท่านทักษิณ
จะไม่ขอตอบเรื่องท่านทักษิณแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องเดินไปข้างหน้า
ก็ ดี เอ็น เอ เดียวกันนะ
ต้องติว
ผมว่าผมจะได้ สบายสบายอยากก็ร้องร้องให้ดัง
แต่อันนี้ที่พึงระวังอะระวังผู้การจะสละก่อนลูกเรือ
วิสัยทัศน์ที่ดีไม่ว่าจะมาจากใคร ก็ตามอายุเท่าไหร่ก็ตาม วิสัยทัศน์ที่ดีคือสิ่งที่ดี
ความแข็งแกร่งของรัฐบาลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวนายกนี่
อืม
มันอยู่ที่ท่านอดีตนายกท่านทักษิณเป็นตัวพลังที่อยู่ข้างหลังคิดว่าไม่ไปถึงรัฐประหารเพราะว่านายกอิงเนี่ยแม้กระทั่งพอเกิดความล่อแหลมนะ ยังเชื่อมั่นอาจจะต้องถูกบังคับวิถีจากคุณพ่อคุณแม่เพื่อไม่อยากให้เป็นบทเรียนให้ลูกสาวต้องเหมือนคุณพ่อหรือคุณอาผู้หญิง
ระหว่างนักนักร้องกับม็อบนอกสภาการเมืองนอกสภาอันไหนมันมันจะโดนโดนโดนหลุดออกจากตำแหน่งมากกว่ากัน
อันที่นักร้องนี่แหละจะคนจัดการ
นักร้องไปองค์กรอิสระ
แต่ไอ้ข้างนอกเนี่ยกองเชียร์ซึ่งเราเห็นชัดเลยไงกรณีท่านนายกเศรษฐาใครจะไปคาดถึงไงปั้งมาก็จริงๆนายกเศรษฐาหลุดด้วยคะแนนเสียงคนเดียวเท่านั้นอ่ะคือห้าสี่เท่ากับคนเดียวทำให้หลุดเลยอันเนี้ยที่มันชี้เห็นเลยว่ารัฐธรรมนูญของเราเนี่ยมันมีปัญหา มันเหนื่อยกว่านายกเศรษฐา เพราะนายกเศรษฐาเนี่ยท่านโดนคดีเดียว แล้วก็โดนรัฐมนตรีพิชิตสำนักนายกคนเดียว
อืม
แต่ท่านนายกพินทองทานคุณอิงเนี่ย มันคือหลายประเด็นคือกลายเป็นเรื่องของตัวเอง ไม่ว่าบางคนก็สื่อข่าวสารมาว่าจะถอยเรื่องจริยธรรมไปตั้งแต่การเข้าเป็นนักศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจริงไหมแล้วก็มาเรื่องคดีที่วัดยายเนื่อมแล้วก็ประเด็นอาการถูกครอบงำจากคุณพ่อ ผู้นำจิตวิญญาณพรรคเพื่อไทยฉะนั้นประเด็นมันมีของตัวเองอ่ะก็อย่างน้อยสามเรื่องแล้ว
อืม
แล้วปัญหาก็จะเกิดขึ้น รัฐมนตรีที่ล่อแหลมที่จะมีโอกาส ขัดจริยธรรม ร้ายแรงนะครับแล้วก็ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงแล้วก็ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยตรงเนี้ยรัฐมนตรีตรงเนี้ยที่กันว่ากันกรองมาแล้วนะมันก็เหมือนแบบกรณีลักษณะไอ้ของรัฐมนตรีท่านพิชิตอ่ะได้ข่าวว่าก็มีอยู่ในบัญชีที่จะถูกล่อแหลมสัก สามสี่ คนแล้วดังนั้นตรงเนี้ย ฝ่ายที่จะร้องเรียนเนี่ยเขาต้องการเห็นภาพชัดไง ว่าเอ๊ะมีใครบ้างพอเห็นชัดตอนนี้เชื่อว่าเขาเตรียมคำร้องไว้ละ พอจากนั้นแถลงนโยบายเสร็จปั๊บเรื่องนี้ก็จะมาอีกเจอแค่คุณเรืองไกรนักร้องอาชีพนี่ก็เหนื่อยละแล้วมาเจอคณะรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันเหนื่อยหนักเพราะอะไรป่ะ เพราะคนที่ล่อแหลมเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะพรรคเพื่อไทย
อืม
ของตัวท่านนายก
ครับ
มันกลายเป็นอาจจะเป็นต่างพรรคอีก
อ่า
มันก็เลยยิ่งอาการหนักเข้าไปอีกเมื่อเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยมันจะกระทบความเชื่อมั่นเลย กระทบเครดิตของท่านนายก กลุ่มภาคประชาชน ที่ต้องการจะเรียกร้องแล้วก็ค่อนข้างจะเห็นต่างกับรัฐบาลก็มีการเริ่มชุมนุมกันละ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นไปตาม ข่าวสารเป็นไปตามกระแสความเป็นไปตามสภาวะแวดล้อมที่เห็นชัดว่าเนื่องจากรัฐบาลตอนนี้มันเป็นการประกอบกำลังกันแบบหลวมๆอ่ะ
อืม
ฉะนั้นมันจึงมีปัญหามาก
กลุ่มอำนาจเก่าอะไร
อ่ากลุ่มอำนาจเก่าเพราะว่าเขาจะใช้กลไกขององค์กรอิสระ เขาไม่สามารถใช้มือในสภาไง เพราะเสียงมันน้อยอยู่แล้ว ฉะนั้นเขาจะไปใช้กลไกของการเรื่องร้องเรียนและใช้มือไม้คือปปชใช้มือไม้คือ องค์กรอิสระคล้ายๆมันมีความรู้สึกว่าเอ้ยองค์กรเหล่านี้ครอบงำได้หรือไม่เนี่ยแต่จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยคนมันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนถูกครอบงำได้อะ เออเหมือนหาใบเสร็จไม่เจออะแต่ว่าเอ้ยยังไงรู้สึกมันไม่โปร่งใสมันผสมผสานกันไง
อ่า
เพราะว่านักร้องที่เป็นชื่อดังๆในอดีตเนี่ยก็ปรากฏว่าก็ไปอยู่พรรคพลังประชารัฐ
อืม
ในปีกเดียวของพลเอกประวิตรบิ๊กป้อมอย่างเงี้ย มันก็เลยแยกไม่ออกว่าเอ๊ะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวมาร้องหรือมันเป็นเรื่องถูก อ่าถูกทางพรรคเบื้องหลังทางพรรคผู้ใหญ่ของพรรคให้มาร้องขณะเดียวกันพรรคพลังประชารัฐก็ถูกแบ่งสองซีกอีก
ครับ
ซีกหนึ่งมาอยู่กับรัฐบาลที่มีแกนนำคือร้อยเอกธรรมนัสอีกซีกหนึ่งก็อยู่กับหัวหน้าพลเอกประวิตรแต่พอดีตอนนี้มันดันมาเกิดอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงอ่ะ ของศาลรัฐธรรมนูญ แล้วทุกคนก็ชี้เลยว่าเอ๊ะไอ้ตัวเนี้ยมันเกิดเหตุก็เพราะว่า เหมือนกลุ่มคณะของพลเอกประวิตรอยู่ข้างหลัง มันถึงมีความโกรธ เจ็บปวดกันไง ก็เลยกล่าวหาว่าเฮ้ยบ้านป่าเนี่ยมาทำให้รัฐบาลพังเพราะต้องการจะมาชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภาคประชาชนที่วันนี้ก็เคลื่อนไหวกันแล้วชุมนุมเมื่อมันเขาเรียกว่า
อืม
จุดกระแสละ อ่า ตรงนี้ถือว่าอันตรายมากฉะนั้นจากปัจจัยภายนอกเนี่ยมันจะล่อแหลมปัจจัยภายในมันเหมือนรัฐบาลมีเสียงสบายๆสามร้อยยี่สิบสบายๆแต่จริงๆเนี่ยมันไม่สบายหรอกเพราะมันเป็นการรวมกันแบบหลวมๆแต่ไอ้ปัจจัยภายนอกเนี่ยที่จะมาจัดการเนี่ย
อืม อืม
มันใช้มือของคนไม่กี่คนขององค์กรอิสระมันก็จัดการได้แล้ว
พรรคประชาชนเนี่ยไม่น่าจะล้มรัฐบาลได้อยู่แล้ว
ครับ ใช่แล้วพรรคประชาชนเนี่ยมีจุดดีอยู่อย่างนะ เขาไม่นิยมชมชอบว่าจะให้ไอ้ องค์กรอิสระ หรือองค์กรอื่นเนี่ยมาจัดการคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีหรือนักการเมืองเพราะเขาถือว่าเขาเหล่านี้มันผ่านคุณลักษณสมบัติตามกติกามาถูกต้องแล้วโดยจากประชาชนฉะนั้นถ้าจะชี้ถูกชี้ผิดหรือขับเนี่ยมันควรจะเป็นอำนาจหน้าที่ของตัวสภาหรือรัฐสภารวมผู้ที่สมาชิกด้วยก็ได้
อ่า ครับ อืม
อ่าเป็นคนขับไม่ใช่ให้คณะบุคคลเพียงไม่กี่คน
อืม
ยิ่งตอนของนายกเศรษฐาเนี่ยมันเท่ากับเหมือนเสียงเดียวมาทำให้หลุดนายกรัฐมนตรีเลย
อืม
และคนเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีความเรียกว่านะสัมพันธ์โดยตรง
อืมกับประชาชน
กับ ประชาชน
อิทธิฤทธิ์ของพรรคพลังประชารัฐที่มีพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคต่อเนื่องเนี่ยฮะโดยที่อาจจะสลาย
ครับ
ขั้วของร้อยเอกธรรมนัสออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีฤทธิ์เดชอยู่แค่ไหน
มีฤทธิ์เดชแน่นอนเพราะทุกคนยังเชื่อว่า <laughs> ปปช กับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขายังเกี่ยวข้องได้และที่บอกไง เขาใช้มือไม่เท่าไหร่เนี่ย ก็สามารถชี้ขาดได้แล้วฉะนั้นเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าไอ้พรรคฝ่ายค้านหรือพรรคฝ่ายรัฐบาลจะต้องไปหาเสียงไม่ต้อง เขาเอาประเด็นที่มันชัด แล้วก็เชื่อมั่นว่าพอถ้าเข้าสู่กระบวนการนี้ จัดการได้
ไม่มีครอบงำหรอกครับครอบครอบครอง ครอบครอบครองฮะเพราะว่าไม่ใช่ก็เป็นลูกสาวผมอะ
อันนี้เรามีความเสี่ยงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือคล้ายๆว่าคือท่านทักษิณเนี่ยแหมท่านก็ออกมานำพอสมควรแล้วบางครั้งก็มีคำพูดที่ท้าทายอ่ะ ที่บอกผมไม่ได้ครอบงำอ่ะผมครอบครองเลยอันนี้ถ้าคำครอบครอง ตามความหมายของมันเนี่ยมันถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์เลยนะแต่สิ่งที่เห็นเนี่ยไม่ว่าตั้งแต่เริ่มจะตัดตั้งรัฐบาลแล้วพอท่านนายกเศรษฐาพ้นปั๊บก็มีบ้านจันทร์ส่องหล้าเรียกพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลกันไปหารืออย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งบอกเหตุว่าเอ๊ะมันมีคนครอบงำอยู่ข้างหลังไหมแต่ในข่าวสารเนี่ยก็ไม่ได้เห็นท่าน ทักษิณนะแต่ว่าเป็นข่าวว่าเอ๊ะเป็นผู้ที่อยู่ต่างพรรคเนี่ยไปร่วมหารือกันเพื่อจะตั้งรัฐบาลขึ้นมาอันเนี้ยแต่ถ้ามันเกิดการพิสูจน์ทราบขึ้นมาได้ปั๊บอันนี้ยุ่งเลยแต่ความล่อแหลมของตัวท่านทักษิณเองมันก็มีประเด็นที่ทำให้รัฐบาลเหนื่อยอีก
อืม
ก็คือการที่ไปเจ็บไข้ได้ป่วยที่ชั้นสิบสี่แล้วไม่เคยติดคุกแม้แต่วันเดียวณตอนนี้ก็เริ่มมีการไปร้องแล้วว่าเอ๊ะมันป่วยไม่จริงมั้งป่วยทิพย์ไหมแล้วก็ติดเอ๊ะอยู่โรงพยาบาลจริงๆไหม อยู่บ้างไม่อยู่บ้างไหมและขณะเดียวกันเนี่ยคณะกรรมการสิทธิ์ก็เข้าไปตรวจสอบแล้วและชี้ว่าจริงๆเนี่ยเอ้ยมันเกิดความไม่เท่าเทียมไม่เสมอภาคเป็นประเด็นคดีได้ยื่นไว้ที่ปปชแล้วก็มีข่าวสารอีกว่าสภา แพทยสภาในฐานะ สภาวิชาชีพก็มีการตรวจสอบ หมอของโรงพยาบาลตำรวจ กับของราชทัณฑ์และว่าเอ๊ะ มีล่อแหลมผิดจริยธรรมไหม นะครับซึ่งเร็วๆเนี้ยน่าจะทราบผล ถ้าผลมันเป็นเชิงลบไปประกบกับที่กรรมการสิทธิ์ร้องไว้อ้าวและแน่นอนตอนนี้ที่เป็นข่าวสารดังเลยหรือท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
อืม
นะก็บอกอ้าวมีครับไปพบท่านทักษิณได้ไปเยี่ยมได้สองครั้งอ้าว แล้วข้อความที่สื่อเนี่ยอาจจะไม่พูดตรงไม่พูดชัด แต่มันอนุมานได้ว่าคล้ายๆว่าเอ๊ะ เหมือนไปเยี่ยมท่านทักษิณที่มีรู้สึกว่าอาการไม่ใช่จะป่วยหนัก ที่จะต้องไปพักอยู่ที่
อืม
โรงพยาบาลตำรวจแล้วสุดท้ายปลายทางมันก็จะไปกระทบท่านทักษิณเองแล้วล่ะ พอกระทบเสร็จผู้นำจิตวิญญาณมีอันเป็นไปมันก็มีผลต่อรัฐบาลอีก
อืม
เพราะว่าความแข็งแกร่งของรัฐบาลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวนายกนี่
อืม
มันอยู่ที่ท่านอดีตนายกท่านทักษิณเป็นตัวพลังที่อยู่ข้างหลัง ถ้าตัวพลังมันหมดไป
อืม
รัฐบาลก็ไปอีก
ถ้าให้เทียบกับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์มันจะ
ครับ
อันไหนจะ ดูแล้วจะอยู่ยืดอยู่คือจะอยู่
โอ้รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เหนือกว่าเลยเพราะว่าใน background เนี่ยของ การที่กว่าจะมาเนี่ยท่านยิ่งลักษณ์ก็มีประสบการณ์แล้วก็เป็นผู้บริหารอะไรแล้วมันมี มันมี background ที่รับได้ไง แบบคุณอิงเนี่ยไม่มี background อะไรเลย ทางธุรกิจก็ไม่ได้แข็งแรงในทางของการเมืองเท่ากับศูนย์เลย
อืม
จริงไหมและอายุก็น้อยคือตรงนี้ไงที่คนมันมีความรู้สึกไม่กลมกล่อมไงพอจะมีคนใหม่มาบ้างปรากฏว่าคนใหม่เนี่ยมันเป็นคนรุ่นใหม่จริงแต่มันไม่มีพลังไง
อืม
มันจะไม่ได้เป็นกองหน้ามาขับเคลื่อนคนก็จะเห็นมาเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีช่วยแล้วมันไม่ใช่ตัวหลักไง แต่พอนั่งในภาพรวมเนี่ย มันแบบไม่กลมกล่อมอะนายกอายุสามสิบแปด แต่ว่าโอ้โห ซ้ายขวารองนายกแต่ละคนก็อายุรัฐมนตรีแต่ละคนก็ไปกันคนละเรื่องเลยห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
เออ ความเข้มแข็งเข้มแข็งของเสถียรภาพเนี่ยนายกนายกนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยมีเสถียรภาพมากกว่า
ถูกต้องเลยเพราะตอนนั้นเนี่ยหนึ่งพรรคเดียวก็เกินครึ่งละ
อ่า อืม
อ่ามันก็พอไปได้ คือพรรค เพื่อไทย อ่าผสมผสานหน่อยมันก็ไปได้แต่อันเนี้ยอย่าลืมนะมันสามร้อยกว่าเนี่ย แต่มันมีพรรค เพื่อไทยจริงๆแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตรงนั้นที่มือมาจับปั๊บเนี่ย มันก็หลวมๆเพราะมันเป็นขั้วตรงข้ามนี่มันเป็นการข้ามขั้วมาจับมือมันก็ยิ่งไม่แน่นพอเนื่องจากเป็นการข้ามขั้วเนี่ยแล้วมันเป็นการเหมือนเสียสัตย์อะ มารวมพลคนเสียสัตย์อะไอ้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเสียภาพในเรื่องของ เสียสัตย์เพื่อชาติแล้ว พอมาเจอพรรคประชาธิปัตย์ คู่กรณีตรงข้ามเข้ามาร่วม แล้วพรรคประชาธิปัตย์หัวหน้าพรรคก็เป็นภาพลักษณ์ของเสียสัตย์อีก เพราะตอนที่การเลือกตั้งคราวที่แล้วที่แพ้ก็บอกว่าเอ้ยผมเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตอ้าวที่ไหนได้ โผล่มาเป็นหัวหน้าพรรคโผล่มาไม่พอมาเป็นรัฐมนตรีกลุ่มคนเหมือนว่าไม่มีเครดิตไง ในเรื่องการให้สัจจวาจา อันนี้พอมารวมกันแน่นอนมันก็หวาดระแวงคือต่างฝ่ายต่างไม่เชื่อกันทั้งนั้นล่ะ มันต้องมีการต่อรองอยู่ตลอดเวลาไงแล้วรัฐมนตรีของท่านเศรษฐาที่เราผ่านมาหนึ่งปีไงมันเป็นคำตอบแล้วไงคือไม่มีผลงานเลย อ่ามันก็เลยความคาดหวังมันก็ไม่มี
การมีอดีตนายกทักษิณอยู่ฉากหลังรวมถึงคุณหญิงพจมานด้วยตรงนี้มันจะช่วยให้นายกยิ่งยิ่งนายกแพทองธารและ
ครับ ครับ
รัฐบาลพรรคร่วมของเพื่อไทยเนี่ยมันจะประคองไปได้จนตลอดรอดฝั่งไหมครับ
คือตรงเนี้ย มันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเขาเรียกว่ามียักษ์ประคองอยู่ข้างหลังนะของคุณอิงแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีพลังอะไรเท่าไหร่ เพราะ เวลากรณีจะถูกชี้มูลที่เกิดความผงความผิดขึ้นมาเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า จะยิ่งมีความระมัดระวัง อ่า คุณหญิงอ้อคุณแม่เนี่ยอาจจะไม่อยากให้ลูกไปสุ่มเสี่ยงเลย
อืม
ฉะนั้นเอ้ยประเด็นนี้เสี่ยงไม่เอาอ่ะและขณะเดียวกันเนี่ยเวลาการเสนอกลั่นกรองงานมาเนี่ยท่านนายกคนใหม่เองก็ไม่มีประสบการณ์ทางการเมือง ฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวัง มันมีโอกาสลอดแหลมมากโดยเฉพาะคดีที่ดินวัด คดีไอ้ของยายเนื่อม
อืม อืมสนามกอล์ฟเนี่ย
นะครับ ที่สนามกอล์ฟอัมพายไปครอบครอง
เออ
เพราะทางพวกนักกฎหมายเขายังดูเนี่ยเขาเทียบเคียงกันกรณีคดีของคุณปรินาไง ที่พ่อให้ที่ดินสปกมาแล้วก็เลยโดนเรื่องจริยธรรมเลย น็อกไปมันเป็นแบบเดียวกันเลยนะเขาบอกเพียงแต่เปลี่ยนที่ดินสปกเป็นที่วัดเท่านั้นนะ
เออ
สำนวนอะไรก็แบบเดียวกันแล้วอันของวัดเนี่ยมันยิ่งชัดกว่านะมันชัดกว่าตรงไหนหรือเปล่าเพราะมันมีคำพิพากษาศาลฎีกาเป็นตัวชี้เลยไง
เอ
ว่าที่แปลงเนี้ยที่อันพายครอบครองมันเป็นที่วัด จบแบบเบ็ดเสร็จมาเมื่อก่อนสู้อาจจะมายาวนานแต่มันจบเบ็ดเสร็จตอนปีหกสองละ คำพิพากษาศาลฎีกายึดว่าที่แปลงเนี่ยเป็นที่วัด ปัญหาคือบริษัทอัมพายก็ยังครองมาตั้งแต่หกสองถึงปัจจุบัน
อืม
มันก็จะเป็นแง่ของจริยธรรมสุดท้ายเนี่ยแค่ยังไม่ทันแถลงนโยบายเนี่ยเรื่องร้องเรียนก็เรื่องร่วมไปสิบ สิบเรื่องแล้วนะ
อืม
หมายความว่าเรื่องตัวของ อุ๊งอิ๊งเอง ตัวคุณอิงเองแล้วก็ตัวของไอ้รัฐมนตรีบางคนอีกแต่ถ้าเกิดของคุณอิงเนี่ยถ้ามันหนักขึ้นกว่านั้นเกิด ประทับรับฟ้องแล้วศาลเกิดบอกมีมูลพอที่จะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ถ้าเกิดให้หยุดอีกตอนนี้ยิ่งจบเห่เลย
อืม
เท่ากับมาเข้ามาเป็นเสร็จก็ไม่ได้ทำงานเลยอันนี้ไอ้ความเชื่อมั่นมันก็จะกระทบภาพรวมเลยทั้งหมดเลย
อืม นายกที่ผ่านมาชินวัตรสองคนจบลงด้วยรัฐประหาร
ครับ ครับ
นายกอิงมันจะมีจุดจบแบบนั้นได้ไหมฮะ
คิดว่าไม่ไปถึงรัฐประหาร
เออ
เพราะว่านายกอิงเนี่ยแม้กระทั่งพอเกิดความล่อแหลมนะ ยังเชื่อมั่นอาจจะต้องถูกบังคับวิถีจากคุณพ่อคุณแม่เพื่อไม่อยากให้เป็นบทเรียนให้ลูกสาวต้องเหมือนคุณพ่อหรือคุณอาผู้หญิง แต่สิ่งที่น่าสนใจว่าถ้าคุณอิงไปแล้วเนี่ย อะไรที่มันจะสถานการณ์ต่อไปจะเป็นยังไง จะเป็นว่ายื่นไม้ต่อ ให้พรรคเดียวกันคือท่านชัยเกษมมาเลือกนายกใหม่เป็นชัยเกษม หรือข้ามพรรค จากพรรคเพื่อไทยไปภูมิใจไทยเลย
อืม
เป็นท่านอนุทินหรือยุบสภาเลยแต่ณบริบทตอนนี้กับข้อเท็จจริงที่มันปรากฏแล้วก็มันล่อแหลมเนี่ย มันถึงได้กระแสข่าวไงว่า รัฐบาลชุดนี้อายุสั้นแน่
อืม
คือบางคนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยให้เลยคือหลักเดือนน่ะไม่ใช่เป็นหลักปีบางคนมันไม่ใช่ครับพี่แมวมันสามเดือนเนี่ยกรณี ที่จะเนื่องมาเนี่ยไอ้อย่างเงี้ย กระบวนท่าเร็ว พอร้องเสร็จปั๊บ เรื่องฝ่าฝืน จริยธรรมไม่ซื่อสัตย์สุจริตไปศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญเราคิดดูมันจะยาวแค่ไหนแล้วเรื่องของนายกเศรษฐายังไม่ยาวเลย
อืม อืม
แล้วอันเนี้ย เขาเรียกว่าพยานหลักฐานมันง่ายไง แบบท่านประพันธ์คุณมีก็หนึ่งในอดีตสว ที่ไปยื่นสี่สิบสวที่ยื่นจัดการ คุณประพันธ์บอกเลยโอ้โห อันนี้ง่ายกว่าอันนู้นเลย
โอ้ย
ในฐานะที่เคยเป็นทนายมาสี่สิบปีประเด็นเนี่ยจะเป็น เป็นหมัดหนัก เหนื่อยมากไม่ใช่เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากด้วย
แล้วอาจจะดีไม่ดีเนี่ยคนตั้งคำถามว่ามันจะมีในสนามสู้รบคราวหน้าหรือเปล่า
ครับ
เพราะคนจะมองไปว่าเนี่ยท่านทักษิณมาคราวนี้เพื่อแก้ปัญหาในส่วนของตน แล้วก็มาล้างแค้น แล้วก็จบไปส่วน อนาคตข้างหน้าพรรคเพื่อไทยจะไปก็ก็เรื่องของพรรค เพราะท่านอาจจะไม่เกี่ยวข้องอีกแล้วก็ได้คือไอ้พรรคเพื่อไทยแล้วก็ตัวใครตัวมันไปเลยนะ
เรื่องประเด็นเรื่อง
ถ้าจริงๆเนี่ยดีไม่ดีเหลือพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนที่แข็งแรงอยู่อะ
อืม
นอกนั้นไอ้พรรคอื่นเนี่ยพลังประชารัฐเรียบร้อยรวมไทยสร้างชาติเรียบร้อย ประชาธิปัตย์ก็ <laughs> เรียบร้อยนะมันก็กลายจะเป็นเหลือสองพรรคใหญ่ดีไม่ดีภูมิใจไทยกับ ประชาชนต้องระวังคุณลักษณะคนแบบท่านอดีตนายกทักษิณนะ ท่านพร้อมที่จะเดินแบบท้าทายอ่ะลุย แต่ขณะเดียวกันถ้าเจอทางตันนะเฮ้ยพร้อมกับหลังหันทันทีนะถ้าเปรียบเทียบเหมือน เรือรบหลวงอ่ะ
อืม
เวลาเขาสละเรือ ผู้การเรือต้องสละคนสุดท้ายลูกเรือต้องไปก่อน
อืม
แต่อันนี้ที่พึงระวังอ่ะระวังผู้การจะสละก่อนลูกเรือแต่อำนาจรัฐ Hidden Agenda ตัวเองกลับบ้านน้อง กลับบ้านลูกสาวได้เป็นนายกแล้วอ้าวไม่ได้เป็นต่อก็ไม่เป็นไรนี่ ก็จบอาจจะเซ้งหรือไม่เซ้งก็แล้วแต่ แต่ลูกพรรคเนี่ยถ้าเป็นนักการเมืองอาชีพบ้านใหญ่เขาก็รู้วิธีไปเขาอยู่แล้วระวังจะเจอตัวนี้นะ แบบโบกมือลาการเมืองส่วนพรรคเพื่อไทยก็ก็ก็ มันจะไปยังไงมันไม่ไม่ไม่มีกลุ่มทุนแล้วใช่ไหมแต่ว่าสสพวกบ้านใหญ่เข้าไปเขาได้เองอ่ะ
จะไปยังไง แต่แต่มรดกทางการเมืองเนี่ยมันมันมันก็ต้องส่งต่อให้กับลูกสาวคนนี้หรือเปล่า
อืม ก็หมายความว่าก็ลูกสาวเป็นแล้ว
เป็นตำแหน่งสูงสุดแล้ว
ก็ไม่ต้องไปต่อแล้วก็ได้ก็จบก็กลับมาทำมาหากินใช่
สูงสุดแล้ว
มันบรรลุเป้าหมายแล้วฉะนั้นการที่ลูกสาวได้เป็นเนี่ยนะ
อืม
ถึงยังเชื่อไง ว่าที่จะเกิดไม่ลากยาวเนี่ยสมมุติว่าต้องมีประสบภัย ขึ้นมาเนี่ย อาจจะต้องชิงลาออกหรือยุบสภาก่อนเลยไงเพื่อ ไม่ให้โดนแบบคุณเศรษฐา อย่าลืมนะคุณเศรษฐาเนี่ยกลายเป็นนายกที่เหมือนกลายอีกหน่อยโลกลืมอ่ะ ไม่มีคนรู้จักอ่ะไม่มีผลงานแต่ว่าอาการหนัก เพราะโดนออกไปเนี่ยศาลชี้ว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตก็เชื่อมั่นว่าคุณทักษิณหรือคุณหญิงอ้อไม่ประสงค์ให้ลูกสาวต้องมาโดนข้อหาแบบนี้หรอกใครจะไปก่อนเท่านั้น ถ้าสมมุติ แพทองธาร ไปก่อนก็จบไปแล้วรัฐบาลมันก็ต้องเจ๊งไปอยู่แล้ว นะถ้าท่านทักษิณไปก่อน มันเหมือนว่ารัฐบาลจะไม่เจ๊งแต่จริงคือเจ๊งเพราะว่า แบ็คไม่มีกองหลังไม่มีโอ้ตอนนี้โดนซ้อมหมัดไปก่อนที่จะถึงวันนั้นก็ สามสี่ คดีแล้ว แต่พอถึงวันนั้นนะมันจะออกมาชัดเลยอืม
ระหว่างยุบสภากับโดนสอยออกจากตำแหน่งเนี่ยมันก็เป็นไปได้พอๆกัน
อืม อืม
หรือเปล่า
หมายความว่าไอ้ถ้าพระจะถูกสอยเนี่ยนะมันอาจจะไปสู่ยุบสภาก่อนไง เพราะว่าถ้ามันโดนสอยเนี่ยนะอย่าลืมนะมันจะจบด้วยข้อหาว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะ
อ่า
อ่าแล้วก็ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงนะมันจะเป็นข้อหาแบบเศรษฐานะติดตัวไปจนตายนะ ฉะนั้นต้องโดดโดดหนีออกก่อนเพราะโดดหนีออกก่อนก็คือที่พี่บอกมีสองทางนะลาออก กับยุบสภาแต่พอยุบตอนนี้มันจบแล้วพรรคเพื่อไทยมันจะไปชนะได้ไง
คือถ้ายุบตอนนี้มันยาก
อ่าถ้ายุบตอนนี้ก็หมายความว่าเท่ากับตระกูลชินวัตรก็ถอยออกจากการเมืองแล้วมันเหมือนรับลวงพรางอ่ะเออเหมือนรับลวงพรางอันเนี้ยพวกนักการเมืองเริ่มหวาดระแวงแล้วระวังตัวแล้ว ไม่อยู่ครบอยู่แล้วแล้วไปเร็วแบบที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันด้วยพอเราจะเห็นชัดตอนไหนรู้ป่ะตอนที่แถลงนโยบายแล้ววันรุ่งขึ้นนักร้องอ่ะเราจะเห็นประเด็นเรื่องที่ร้อง